เท่าไหร่เนี่ยต่อ
ห้าร้อย
ใบครึ่งได้ไหม
โอ้โห ซื้อสามร้อยทุ่งทราย
ฮะ
ซื้อจากทุ่งทรายมาสงสารเขา
สงสาร โอ้โหเขาเป็นเจ้าแก่ไร่อ้อยนี่นะสงสารเขา
อืมไม่ใช่ทุ่งทรายไม่ใช่ผลแผงหน้านกส
อ๋อ อันนี้ที่ไหนเนี่ย
พ่อคูณเนนวะ
นี่นะ
อืม
วีเลยห้าเก้า
กล้วยพอเหรอ
บ้าปีอะไรไม่รู้รวมแล้ว
กล้วยเหรอ
เหมาบ้านมานะ
ชะอุ้ม
เอาไว้ไปกินสุกนี่เหรอ
จะอุ้มได้มานานแล้วนะ
มานอนลงสวนมันไม่ทันหรอก
หลวงพ่อเพิ่มไหนวะ
เอ้า
มดยกเครือไม่กี่ต้นเลย
นี่มันไมคอนนี่วะเท่าไหร่เนี่ย
ไปแบกกับ
พันห้าได้ไหมไมคอนอะ
โอ้โหเมีย
ไม่ได้
ตัดกี่เครือมันจำไม่ได้
ทำไมอะ
ซื้อมาเกินดิ
เบ้าบอกเหลือแล้วเหลือกี่เครือไปช่วยเหลือสามเครือเออมันจะได้นะพอไปโหวางไปหมดหายแทนที่จะจะได้หา
โอ้โหไมคอนเลยซื้อแพงวะ
อะไรไปหาไม่แบกมา สุดท้ายนู่นน่ะทุ่งนาเนาะอื้อหือเดินต้องหอบแดกหิ้วมาปวดแขน
อ่าใครจะเอาอะไรกันไหมครับ
ขายหวีเท่าไหร่
เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ
กล้วยอ่ะที่เอามาขายหวีเท่าไหร่
ฮะ เหลือสิบบาท
โอ้โหขายถูก
ใช่
ลูกใหญ่ไหมเครือไอ้หวีใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่
อาเทไม่
โอ้
น่ะ
ขาย
บ้านหนูยังแพงนะกล้วยหายากโอ้บ้านหนูอะหวีละสามสิบสี่สิบนู่น
น่ะ เขาวาง วางขาย ขนาดไอ้โต้งยังวิ่งมาซื้อเนี่ย
มันหายากกล้วยอ่ะ
ไป
นี่เท่าไหร่เนี่ยเงี้ย
แล้วหวีใหญ่สิบบาทถือว่าถูกเนอะ
เอา นั่นแหละก็ องค์ละใบไงองค์ละบาทบาทขายไม่แพงฮะก็รู้อยู่ที่นี่ ให้คนเดียวด้วยนะ
อืม อืม
คนอื่นเขาไม่เอาไง
คนคนอื่น
นี่ไง
ขายคนหนึ่งก็สามร้อยสี่ร้อยพันห้าอย่างเงี้ย
เออเออ
อืมนึกว่าคนอื่นไม่เอาขายให้น้อยคนเดียว
แต่ว่ากล้วยหน้าเนี้ยมันแพงนะ
อืมไผ่ลีไง
หวีสิบบาทจะแย่งกันเลยบ้านหนูอะเอา
ไพลีไพลี
ไม่ดีสวยเหลืองสวย
เออถ้าหวีใหญ่หวีสวยโอ้โหไม่เหลือ
โอ้กระไหลวิ่งเลย
ใช่
กระไหลทองวิ่งเลย
ว่าจะไปซื้อถุงอันนั้นอีกเนี่ยถุงไอ้เนี่ยหมดอีกแล้วนะ
อืมว่าจะซื้อ
คือมันก็ไปไปไปนั้นหน้าพระเสียสองเสียพระสวย
ใช้ของเก่าอย่างเดียวเลย
เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์นี่
ไม่
พระบูชาระหว่างแค่ราชลงรักได้เท่าไหร่
ไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยราคาไม่ไป
ทำไม
ไม่รู้อ่ะ ไม่ค่อยมีคนถาม ผมไม่ลาดอ่ะ
ดูก่อน อันนี้ฝั่ง อันนี้มาจากไหนเนี่ย
เหมามาสิเหมามาว่ะ
อันนี้ของเก่าหรือของใหม่เนี่ย
ของใหม่ของใหม่
เนี่ยนะ
อืม
แล้วของเก่าอ่ะ
ของเก่าก็ปล่อยเหมาไปแล้ว
ของเก่าก็รีไซเคิลหมดแล้วที่น้อย
โอ้โห ไม่ใช่เราอยากได้ของเก่าอ่ะดิ
ของเก่าก็ที่บ้านก็มีนะหลายหลายลังอยู่
จองอ่ะน่ะจองโต๊ะนั่งไงเนี่ย
ไหนน้ำครับจะอื่นก็น้ำมาอยู่ หมดอีกแล้วมั้งน้ำอ่ะพี่
จะนอนหน่อยไม่ลง
เดี๋ยวหมดยังน้ำอ่ะ
เอ้า
ผมกินไปครึ่งขายต่อได้ไหม
เอาแล้วของผมไปไหนหมดเนี่ย
น้ำใครเนี่ย
เออลุก
ห้าบาทห้าบาท
อืม
ถามเนี่ยว่าน้ำใครมีใช่ไหม เหลือขวดเดียวแล้วหมดแล้วนะขวดสุดท้ายด้วย
เอ้ยแล้วน้ำผมไปไหนวะเนี่ย
ไม่รู้อันนี้น้ำอันนี้น้ำผมอันนี้น้ำผม
นี่ไงนี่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  เอออยู่นี่อยู่นี่ของผม
เดี๋ยวมันกินกันมั่วเดี๋ยวติด
เยอะนะ
นี่พ่อเลย
ฮะอันนี้หลวงปู่ทบฮะ เก่งหลวงปู่ทบ
เจ็ดชื่อ
อ๋อ มันเป็นเพชรกลับมาครับผม
คุมไหมว่าอะไรคุมไหม
มันแท้ นะ
โอ้ชอบ
สักพันสองไหวไหมพี่หนวด
เย็นเย็นน้ำไม่ดีเลย
เอาลดไปพันหนึ่งก็ได้อะพี่หนวดนะอืมอยากขายจังเลยเนี่ย
ถ้าอย่างเงี้ยหมดแน่
อย่าต่อนะพี่ พี่หนวดอย่านะ
อะไรนะ
อะหลวงพ่อขาวเนี่ยไปเอาพันสองแล้วกันนะ อ๋อแหมเหรียญคุด อือหืออันนี้มันกลับหัวกลับหางนะพี่ ถ้ามันตรงกันนะ ผมจะขายสักร้อยนี่มันกลับหัวกลับหางเอาเอาร้อยนึงเข้ากันนะ
แล้วพูดเพื่ออะไร
ก็แกจะได้สับสนหน่อย
พูดไปพูดมาเราจะสับสนซะแล้ว
สับสนเดี๋ยวพอควักง่ายๆงงไงงงง
เราก็ถามให้มวยก็ลืม
ขนาดวันนั้นตะลุงมาซื้อไอ้นั่นหลวงพ่อทวดยังต่อห้าร้อยยังให้เจ็ดร้อยได้อะ
อะไร
พูดพูดจนงง
ฮะคุณนี่เราเอาเนื้อไว้เงาะหลวงพ่อเขียวฮะ
สงสัยไม่ได้อะไรได้อะไรไหมต่อ
ไม่ได้หรอก
เอา
ไม่ได้เหรอ
สององค์แล้วกันนะกำไรห้าสิบบาท
ฮะ
นี่อุตส่าห์ช่วยเด็กมันมา
นั่งคุยเขาเฉย
มานั่งคุยกับเขาเฉย
ทันเลย
ฮะ
ทันไหม
ทันสิไอ้นั่นผมยังได้หนุมานมานะว่าจะมาคู่กัน จะได้ไปหอบไปด้วยกัน
แพ้แบบ แพ้เปล่า
อันนี้แท้ที่นี้รับประกันยันเมียตายเลยอะ
ร้อยเมียตายก่อนมาซื้อดีกว่า
ได้ พอถึงตอนนั้น พอเมียตายปุ๊บเก๋เลยนะพี่ เอาหลวงพ่อโมไหม
หมอ
โมก็ก่อนจะมาก็บอกทันรถแท้นั่นไง
อืมคือมึงลงจริงนะลูก
ในไงเมียโทรมาเลยพี่หนวด
ออกสุดท้ายยัง ผล
ฮัลโหล
ครับ
กล้วยเหลืออยู่ห้าหกหวี
ข้ออะไรมาเนี่ย
อ่าใช่ก็ขายสิบบาท ถ้าไม่ได้กล้วยตายเลยเนี่ย พระไม่ขายไม่ได้เลยอะโอ้โห
แบบตรงคนนั้นอ่ะ
กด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 
เอาเอาขายพระด้วย เอากางเกงก็ขายด้วย
ตายเลย ฮะ
ได้กางเกงนะยังดีได้กางเกงพระขายไม่ได้
ใครหัวเราะ
ไม่
วะ
เฮ้ย
ได้ของเลย
กางเกงขายดี
อืมขายยังเยอะนะ
แฟนแฟนแฟนคลับ
เมีย
ใครจะมาก็มานะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่